สวัสดี FC นะครับ วันนี้แมงกะบี้ไป ตลาดที่ลานกระบือมานะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้ว ก็เอา ไก่ย่างนะครับ มีไก่ย่างมีตับย่างมาให้เจ้ามอมกินนะครับ เจ้ามอม รอท่า เนี่ยทุกคนตับ กินตับ ต้องให้กินทีละชิ้นนะครับ ชิ้นใหญ่ด้วย